สวัสดีค่ะ ในที่สุดก็มาถึงจนได้นะคะ อันนี้เป็นเบาะบัลลังก์รองนั่งนะคะ สีน้ำตาลที่หลายท่านนะคะ ก็รอคอยท่านที่ได้ทำการ pre-order ไว้แล้วนะคะ ตอนนี้สีน้ำตาลเราเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะว่าเนื้องานของเขาเป็นอย่างไรบ้างนะคะสินค้าเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่นี้เองเลยนะคะ พอมาถึงปุ๊บก็ รีบแกะออกมาดูเลยนะคะ อยากรู้ว่ารูปแบบงานของเขาเป็นยังไงนะคะ ต้องบอกไว้เลยว่าไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆนะคะ เหมือนกับรอบที่แล้วที่มาสี สีแดงนะคะ รอบนั้นเนี่ยมามีจำนวนจำกัด เพราะว่าลูกค้า pre-order มาก็ตอนนี้เหลือไม่กี่ไม่กี่เบาะแล้วนะคะ ท่านใดที่ยังสนใจอยู่ก็รีบเลยนะคะ รีบทักมาก่อนนะคะ จะได้เก็บไว้นะคะ เก็บไว้ให้นะคะ อันนี้นะคะเป็นเบาะบัลลังก์ที่รองนั่งนะคะสำหรับ พระเถระผู้ใหญ่ ปัทมาจารย์ วัชราจารย์ หรือว่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์ หลวงปู่ครูบาอาจารย์นะคะในในสายบ้านเรานะคะ ก็ทางวัชรยานเขามีความเชื่อว่าการที่เราได้ ถวายเบาะรองนั่ง หรือว่าการที่เราได้ นำเบาะรองนั่งให้กับทางพระผู้ใหญ่เถระผู้ใหญ่เหมือนเสมือนเป็นการยกย่องนะคะ ยกย่องบูชาคุณครูบาอาจารย์นะคะแล้วก็ก็จะเหมาะกับริมโปเชระดับชั้นสูงนะคะของ ทางวัชรยานนะคะสำหรับบ้านเราก็มีหลายๆท่านนะคะ พระคุณเจ้าหลวงปู่ครูบาอาจารย์ พระอาจารย์หลายๆท่านก็นำ มา ไปใช้นะคะไว้ที่วัดได้นะคะ ก็มีมีหลายท่านมามาสั่งจองกับทางร้านอยู่ หลายท่านเลยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าสีน้ำตาลนะคะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ต้องบอกนะคะว่าไม่ผิดหวังในเรื่องของวัสดุงานนะคะ อันนี้เนี่ยเบาะขนาด แปดสิบคูณแปดสิบ เซนติเมตรนะคะ รูปแบบของเบาะนะคะเขาใช้วัสดุนะคะ นี่คือถูกใจมากๆ อันนี้ก็เป็นวัสดุทำมาจากขนแกะนะคะ ขนแกะ ลวดลายหรือว่าการถักทอของเขาเนี่ยงานชัดเจนนะคะ ได้แบบลวดลายชัดเจนมากนะคะ สัญลักษณ์อันนี้วัชรยานนะคะ ค่ะแล้วก็นั่งแล้วก็ผิวสัมผัสนี่แบบนิ่มนะคะ นิ่มเลยนะคะ ตรงนี้เป็นอัฐมงคลนะคะ อัฐมงคลทั้งแปดนะคะ สวยค่ะ สวยงานสวยจริงๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ด้านข้างของเขานะคะ สามารถที่จะนำถอดออกมาทำความสะอาดได้นะคะ ตัวเบาะก็มีความแข็งแรงนะคะ มีความแข็งแรงนะคะ งานนี่คือไม่ผิดหวังเลยนะคะ ท่านใดที่สั่งจองในรอบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะทักไปแจ้งไปแล้วจะได้นำส่งให้กับทุกๆท่านนะคะ นะคะ ก็ ท่านใดที่สนใจแล้วก็อยากที่จะ ลองเป็นเจ้าของนะคะ ก็ทักมามาได้นะคะสำหรับรอบสีน้ำตาลนะคะ ก็มีสั่งเผื่อไว้สำหรับท่านที่ทำ pre-order เขารอบที่แล้วไม่ทันนะคะ ก็แจ้ง ความตั้งความจำนงมาได้นะคะ ว่าสนใจอยากได้นะคะ ก็จะมีจะมีมีมีเก็บไว้ให้บ้างอยู่นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ติดตามเพจนะคะ แล้วก็หลายท่านก็ เอ่อ เขาเรียกว่า ชื่นชมมาว่าเออชอบเพจมีสาระดีได้ความรู้ได้อะไรก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็พยายามถ้าเกิดตรงไหนบทความไหนหรือว่าข้อความข้อมูลตรงไหนที่ไม่ถูกต้องหรืออย่างไรนะคะ ก็แนะนำเสนอแนะมาได้นะคะ เราก็น้อมรับน้อมยินดีที่จะแก้ไขปรับปรุงนะคะ ก็ ครั้งหน้านะคะ ติดตามชม สินค้าใหม่ ๆ สินค้าที่ได้ความรู้สินค้าที่ได้เอ่อได้มีที่มาที่ไปของตัวสินค้าในแนวแบบของวัชรยานมหายานนะคะ เราก็พยายามที่จะมองหาสรรหามาให้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากติดตาม ฝากเข้ามาติดตามในเพจแล้วก็ YouTube Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ